สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม อรุณฤกษ์เบิกฟ้า นะที่อ่าวทองคำ ธรรมชาติสวยงามเสมอ ธรรมชาติอบอุ่นเสมอ ธรรมชาติเป็นจริงเสมอ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะ มองให้เห็น มองให้รู้ มองให้เข้าใจ มองนานๆ ธรรมชาติตอนเช้าที่อ่าวทองคำ ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม สวัสดีครับผม